สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงปุณการอุสมบูรณ์ป .6/3
และหนูเด็กหญิงพรพัฒน์พฤกษาเกษมสุขป .6/4 ค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศวันคริสต์มาส
และกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ของทางโรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษากันนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
พวกเราจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศภายในห้องของพวกเรากันนะคะ ปี 2566 นี้นะคะ พวกเรามีคำอวยพรมาฝากทุกคนด้วยค่ะ
ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดสิ่งใดให้สมปรารถนา
ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการใช้ชีวิต คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้น ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้สิ่งดีๆเข้ามา ขอให้สิ่งร้ายๆออกไป
ให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดสมปรารถนา
ขอให้ทุกคนโชคดีพบแต่สิ่งดีๆ และขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ
ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข มั่งคั่ง สุขภาพร่างกายแข็งแรง
May this Christmas I bring you all the love and luck in the world. Merry Christmas and Happy New Year. ขอให้คริสต์มาสปีนี้นำพาคุณได้พบกับความรักและความโชคดี สุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกกันเลยใช่ไหมคะ
ทางโรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษาก็ยังมีกิจกรรมดีๆมากมายรอให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ
อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้พวกเราเยอะๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย